สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับผมเนติภูมินวรัตน์ในรายการเปิดเลนส์ส่องโลกทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 แห่งนี้ครับ ท่านผู้ชมรายการเปิดเลนส์ส่องโลกของเราเป็นรายการที่จะพาท่านผู้ชมร่วมออกเดินทางไปสัมผัสสิ่งต่างๆที่อยู่บนโลกใบนี้เพราะว่าโลกใบนี้ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมายเลยนะครับเช่นเดียวกันครับค่ำคืนนี้รายการเปิดเลนส์ส่องโลกจะขออนุญาตพาทุกท่านร่วมออกเดินทางไปยังดินแดนทางตอนใต้ของประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงของเราประเทศที่มีความสนิทสนมกับเรามาอย่างช้านานประเทศที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นี้ก็คือสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวหรือสปป.ลาวนั่นเองครับ ท่านผู้ชมครับสปป.ลาวนับเป็นหนึ่งในประเทศที่เราทีมงานรายการเปิดเลนส์ส่องโลกให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งและเดินทางไปเยี่ยมเยียนกันอยู่บ่อยครั้งเลยนะครับด้วยความที่ประเทศนี้เป็นทั้งประเทศเพื่อนบ้านที่มีทั้งภาษาขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกับเรามีความอุดมสมบูรณ์ทางทรัพยากรธรรมชาติเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับมีการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องรวมทั้งที่นี่ยังเป็นเส้นทางเศรษฐกิจสายสำคัญที่เชื่อมโยงไปสู่ประเทศเวียดนามและประเทศจีนอีกด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับสปป.ลาวมีพื้นที่ 236,800 ตารางกิโลเมตรและเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลหรือ Landlocked Country มีประชากรอยู่ประมาณ 6,834,942 คนหรือเทียบเท่ากับประมาณ 1 ใน 10 ของประชากรไทยซึ่งถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่น้อยเมื่อเทียบกับขนาดของพื้นที่แต่อย่างไรก็ตามนะครับประชากรในประเทศลาวเองก็มีการอาศัยกันอยู่อย่างหนาแน่นในบางพื้นที่ของประเทศครับ ท่านผู้ชมครับการเดินทางครั้งนี้ของผมและทีมงานรายการเปิดเลนส์ส่องโลกรวมทั้งคณะกรรมการที่ปรึกษาด้านต่างประเทศของประธานรัฐสภาซึ่งนำโดยนางสาวภูวนิดาคุณพลินประธานคณะกรรมการและร้อยตำรวจเอกดร.นิติภูมินวรัตน์รองประธานรวมทั้งคณะกรรมการอีกหลายท่านซึ่งรวมทั้งตัวกระผมเองด้วยนั้นมีภารกิจสำคัญคือประชุมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันกับคณะของผู้นำสปป.ลาวทั้งรัฐมนตรีเอกอัครราชทูตประธานรัฐสภาเจ้าแขวงประธานสภาหอการค้ารวมทั้งคณะนักธุรกิจชาวไทยเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยกับสปป.ลาวและนำข้อมูลที่ได้จากการศึกษาเสนอต่อประธานรัฐสภาไทยเพื่อส่งต่อข้อมูลไปยังคณะกรรมาธิการอีก 35 คณะเพื่อใช้ในการปรับปรุงและสร้างกฎหมายให้ทันสมัยมากขึ้นเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนในปี 2558 ที่กำลังจะมาถึงครับ ซึ่งการเดินทางของคณะเราทั้ง 6 วันนั้น จะเดินทางโดยรถยนต์ ไปตามเส้นทางถนนสายหลักของสปปลาว หรือเส้นทาง R13 ที่จะเชื่อมโยงลาวตอนเหนือ และลาวตอนใต้เข้าไว้ด้วยกัน เป็นระยะทางยาวมากกว่า 1,000 กิโลเมตร ผ่านแขวงสำคัญต่างๆ มากมาย ซึ่งสปปลาวเองนั้น มีการแบ่งเขตการปกครองเป็น 16 แขวง ซึ่งมีฐานะเทียบเท่ากับจังหวัดในประเทศไทย ปกครองโดยเจ้าแขวง มีเมืองหลวงซึ่งตามภาษาลาวเดิมเรียกว่า กำแพงนคร แต่เปลี่ยนมาใช้คำว่า นครหลวง คือนครหลวงเวียงจันทร์ที่จัดเป็นเขตการปกครองพิเศษ มีฐานะเทียบเท่าแขวงต่างๆ ทั้ง 16 แขวง ซึ่งได้แก่ แขวงเวียงจันทร์ แขวงชัยบุรี แขวงอุดมไซ แขวงหลวงพระบาง แขวงเชียงขวาง แขวงบอลิคำไซ แขวงหัวพัน แขวงคำม่วน แขวงบ่อแก้ว แขวงสวรรณเขต แขวงหลวงน้ำทา แขวงสาละวัน แขวงพงสาลี แขวงเซกอง แขวงอัตตปือ และแขวงจำปาสัก ซึ่งจุดหมายแรกในการเดินทางเยือนสปปลาวของเรานั้น ครั้งนี้จะเดินทางจากจังหวัดอุบลราชธานี มาตามเส้นทางหลวงหมายเลข 217 เข้าสู่จุดผ่านแดนถาวรช่องเม็กวังเต่า เพื่อไปยังเมืองปากเซ แขวงจำปาสักครับ แขวงจำปาสักเป็นแขวงหนึ่งใน 16 แขวงของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ซึ่งตั้งอยู่ทางภาคใต้ของประเทศ อันเป็นพื้นที่ลุ่มแม่น้ำโขงตอนล่าง มีทิศเหนือติดกับแขวงสาละวัน ทิศตะวันออกติดกับแขวงเซกอง และแขวงอัตตปือ ทิศใต้ติดกับประเทศกัมพูชา และทิศตะวันตกติดกับประเทศไทย ทางด่านช่องเม็กอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี มีที่ตั้งห่างจากนครหลวงเวียงจันทร์ประมาณ 610 กิโลเมตร มีเนื้อที่ทั้งหมด 15,415 ตารางกิโลเมตร และนับเป็นอีกแขวงหนึ่งที่มีแม่น้ำโขงไหลผ่านกลางแขวงอีกด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับสะพานมิตรภาพลาวญี่ปุ่นแห่งนี้นะครับตั้งอยู่ที่แขวงจำปาสักในสปปลาวครับสะพานแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกทางด้านของการคมนาคมขนส่ง และก็รวมไปถึงการท่องเที่ยวด้วยนะครับความยาวของสะพานแห่งนี้มีความยาว 1,380 เมตร และก็การเดินทางจากประเทศไทยของเรานะครับผ่านทางด่านช่องเม็ก จังหวัดอุบลราชธานีเป็นระยะทางนะครับ 42 กิโลเมตร ก็มาถึงสะพานแห่งนี้แล้วนะครับ การเดินทางเข้ามาที่สปปลาวนะครับ โดยเฉพาะมาที่แขวงจำปาสักแห่งนี้ มีการลาดยางเป็นอย่างดีเลยนะครับ ถือได้ว่าเป็นการคมนาคมที่ดีมากๆเลยครับ ท่านผู้ชมครับในบรรดาแขวงต่างๆของลาวตอนใต้ต้องยกให้แขวงจำปาสักเป็นแขวงที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวมากที่สุดจากทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเลยทีเดียวนะครับเพราะภูมิศาสตร์ของแขวงนี้มีธรรมชาติที่หลากหลายทั้งป่าไม้ที่ราบลุ่มริมน้ำโขงอีกทั้งร่ำรวยไปด้วยวัฒนธรรมพื้นบ้านที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นซึ่งมนต์เสน่ห์ด้านการท่องเที่ยวของสปป.ลาวนั่นก็คือการผนวกความงดงามของธรรมชาติเข้ากับความงดงามทางวัฒนธรรมไว้ได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวครับ ท่านผู้ชมครับเมืองเอกของแขวงจำปาสักนั้นก็คือเมืองปากเซเมืองที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่3ของสปป.ลาวและถูกก่อตั้งเป็นเมืองเอกได้ไม่นานในช่วงคริสตศักราช 1905 เมื่อสมัยที่ฝรั่งเศสเข้ามาปกครองประเทศลาวเพื่อเป็นเมืองหน้าด่านในการบริหารประเทศครับ ซึ่งทำให้เมืองนี้เมื่อเปรียบเทียบกับเมืองอื่นๆของสปป.ลาวแล้วอาจจะสู้ไม่ได้ในเรื่องของความเก่าแก่ทางด้านอารยธรรมแต่ที่เมืองปากเซแห่งนี้กลับมีความเพียบพร้อมทางด้านอื่นมาทดแทนไม่ว่าจะเป็นความหลากหลายทางด้านเชื้อชาติประเพณีวัฒนธรรมความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติและการมีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายซึ่งสิ่งเหล่านี้เองนะครับทำให้เมืองปากเซกลายเป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวติดอันดับต้นๆของสปป.ลาวครับ ด้วยความมีชื่อเสียงในเรื่องของความงดงามทางธรรมชาติของเมืองปากเซ จึงทำให้สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในเมืองนี้เป็นจุดหมายของนักท่องเที่ยวที่อยากจะเข้ามาสัมผัสไม่ว่าจะเป็นน้ำตกตาดเยืองตาดฟานหรือตาดผาส้วมซึ่งในอุทยานก็มีพิพิธภัณฑ์รวบรวมหมู่บ้านโบราณของหลายชนเผ่ามาจัดแสดงให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันครับ หนึ่งในจุดมุ่งหมายของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมายังเมืองปากเซแห่งนี้นะครับก็คงจะหนีไม่พ้นการเข้ามาชมความสวยงามของน้ำตกคอนพะเพ็งน้ำตกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในเขตแม่น้ำโขงตอนล่างซึ่งมีลักษณะเป็นแก่งหินขนาดใหญ่ขวางกั้นเส้นทางการไหลของแม่น้ำโขงทั้งสาย ถึงแม้คอนพะเพ็งจะเป็นน้ำตกที่มีความสูงไม่มากนักแต่ด้วยความสวยงามและความรุนแรงของกระแสน้ำที่ไหลถาโถมกันลงมาต่างก็สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีจนน้ำตกคอนพะเพ็งแห่งนี้ได้รับการขนานนามว่าเป็นไนแองการาแห่งเอเชียครับ ท่านผู้ชมครับ ความสวยงามของการท่องเที่ยวในเมืองปากเซแห่งนี้ นอกจากจะเป็นในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติแล้ว การได้มาสัมผัสการเดินทางที่ดูเรียบง่าย สัมผัสกับวิถีชีวิตของผู้คนที่มีความสงบ เรียบง่าย และเป็นกันเอง สิ่งนี้แหละครับ เป็นสิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งที่สร้างความอิ่มเอมใจให้กับนักเดินทางได้ ไม่แพ้สถานที่ท่องเที่ยวสวยๆเลยทีเดียวครับ ท่านผู้ชมครับ ถึงแม้ว่าในปัจจุบันนี้รัฐบาลลาวจะให้การสนับสนุน และส่งเสริมในเรื่องการท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก แต่การท่องเที่ยวในแขวงจำปาสักยังคงมุ่งมั่น ให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการจัดการการท่องเที่ยว และยังเน้นให้เป็นการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม ให้ผู้คนได้เข้ามาสัมผัสกับประเพณี และวิถีชีวิตของผู้คนในท้องถิ่นอย่างแท้จริงครับ วิถีชีวิตของผู้คนที่นี่นอกจากจะเรียบง่าย ไม่ฟุ้งเฟ้อ ไม่มีความวุ่นวายแล้วนะครับ อาชีพหลักของผู้คนแถบนี้ก็ยังคงเป็นการทำการเกษตร เพาะปลูกพืชพันธุ์ชนิดต่างๆ ซึ่งพืชที่มีชื่อเสียงของแขวงจำปาสักก็ได้แก่ ข้าวและกาแฟ โดยกาแฟที่ปลูกขึ้นที่นี่ส่วนมากจะถูกส่งออกไปขายยังทวีปยุโรป ในปัจจุบันการปลูกพืชพลังงานทดแทนยังเป็นอีกหนึ่งโครงการที่รัฐบาลลาวให้การส่งเสริมและสนับสนุนเป็นอย่างมาก รวมทั้งได้มีการร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน ทั้งกัมพูชา พม่า เวียดนาม และประเทศไทย เพื่อเป็นการลดการขาดดุลการค้า ดุลการชำระเงินระหว่างประเทศ ส่งเสริมการลงทุน และเพื่อเกิดกิจกรรมการสร้างงานภายในประเทศขึ้น ซึ่งในขณะนี้รัฐบาลลาวได้ส่งเสริมให้มีการปลูกมันสำปะหลัง สบู่ดำ ละหุ่ง และปาล์มน้ำมัน รวมทั้งยังมีการเปิดให้ต่างชาติเข้าสัมปทานปลูกพืชพลังงานทดแทนเหล่านี้ใน4แขวงใหญ่คือ แขวงเวียงจันทร์ แขวงบอลิคำไซ แขวงเชียงขวาง และแขวงจำปาสักครับ ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ผมและทีมงานรายการเปิดเลนส์ส่องโลกพร้อมด้วยคณะกรรมการที่ปรึกษาด้านต่างประเทศของประธานรัฐสภาได้ทำความรู้จักเมืองปากเซในแขวงจำปาสักเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาแล้วที่ผมและทีมงานรวมทั้งคณะกรรมการที่ปรึกษาด้านต่างประเทศของประธานรัฐสภาต้องออกเดินทางกันต่อจากลาวใต้ไล่ขึ้นมาตามเส้นทางหลวงหมายเลข13กันแล้วนะครับ ซึ่งทางหลวงหมายเลข13ที่พวกเรากำลังเดินทางกันอยู่ตอนนี้นับเป็นเส้นทางคมนาคมสายสำคัญของสปป.ลาวที่ใช้เชื่อมโยงภาคเหนือภาคกลางและภาคใต้ของประเทศครับ โดยทางหลวงหมายเลข13แห่งนี้มีระยะทาง 1,400 กิโลเมตรและแยกออกเป็น2ส่วนคือทางหลวงหมายเลข13เหนือและทางหลวงหมายเลข13ใต้ทางหลวงหมายเลข13เหนือจะเริ่มต้นจากบริเวณบ้านนาเตยแขวงหลวงน้ำทาผ่านแขวงอุดมไซและแขวงหลวงพระบางก่อนเลียบขนานกับแม่น้ำโขงบริเวณกรุงเวียงจันทร์เข้าสู่ทางหลวงหมายเลข13ใต้ซึ่งวิ่งลงตอนใต้ผ่านแขวงบริคำไซแขวงคำม่วนแขวงสวรรณเขตแขวงสาละวันและแขวงจำปาสักก่อนจะบรรจบเข้ากับทางหลวงหมายเลข7ของประเทศกัมพูชาครับ ท่านผู้ชมครับจากแขวงจำปาสักเราเดินทางผ่านแขวงสาละวันแขวงสวรรณเขตจนมาถึงที่แขวงคำม่วนแขวงที่อยู่ตรงข้ามกับจังหวัดนครพนมทางทิศตะวันออกซึ่งที่แขวงคำม่วนแห่งนี้เองนะครับที่ทางทีมงานรายการเปิดเลนส์ส่องโลกและคณะกรรมการที่ปรึกษาด้านต่างประเทศของประธานรัฐสภาได้มีโอกาสเข้าร่วมประชุมกับเจ้าแขวงและประธานสภาหอการค้าเพื่อพูดคุยปรึกษาหารือกันถึงทิศทางความร่วมมือในด้านต่างๆที่จะเกิดขึ้นหลังจากการรวมตัวกันเป็นประชาคมอาเซียนครับ ท่านผู้ชมครับแขวงคำม่วนแขวงที่มีความสำคัญด้านการค้าระหว่างไทยลาวมีเมืองหลวงของแขวงชื่อเมืองท่าแขกตั้งอยู่ตอนกลางของสปป.ลาวและเป็นส่วนที่แคบที่สุดของประเทศซึ่งมีความกว้างประมาณ280 กิโลเมตรเป็นเมืองคู่แฝดกับจังหวัดนครพนมของประเทศไทยเราปัจจุบันมีการเชื่อมโยงกันโดยสะพานมิตรภาพแห่งที่3ที่เปิดใช้อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่11 เดือน 11 ปี 2011 ซึ่งสะพานนี้จะเป็นเสมือนประตูเชื่อมจีนตอนใต้เข้าสู่คาบสมุทรอินโดจีน เริ่มต้นเส้นทางจากนครหนานหนิงเมืองเอกของเขตปกครองตนเองกวางซีจ้วงผ่านประเทศเวียดนามลาวไทย มาเลเซียและสิ้นสุดเส้นทางที่ประเทศสิงคโปร์โดยอาศัยเส้นทางถนนหลวงคือ R12 ของสปป.ลาวและเส้นทางหมายเลข1ในเวียดนาม ซึ่งจีนเองก็ได้ให้ความสำคัญกับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่3ถึงขนาดให้สมญานามว่าระเบียงเศรษฐกิจหนานหนิงสิงคโปร์หนานหนิงสิงคโปร์ Economic Corridor ซึ่งเส้นทางสาย R12 ที่เริ่มจากเมืองท่าแขก แขวงคำม่วน สปป.ลาว ผ่านกลางประเทศไปยังด่านนาเปาจาลอ ในเมืองกวางบิน ประเทศเวียดนาม ซึ่งก็มีระยะทางรวมทั้งสิ้น 146 กิโลเมตร ก่อนจะไปเชื่อมต่อกับเส้นทางสาย R1 ในประเทศเวียดนาม และต่อไปยังชายแดนจีนได้นั้น ทีมงานของเราก็เคยได้ตระเวนไปสำรวจเส้นทางนี้มาแล้ว และเห็นถึงศักยภาพการเชื่อมโยงการคมนาคมระหว่างกันได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ
ท่านผู้ชมครับผมนั่งรถที่ท่าแขกนะฮะตรงข้ามกับจังหวัดนครพนมครับของแขวงคำม่วนเนี่ยนะมาเรื่อยๆครับตามเส้นทางหมายเลข 12 ซึ่งเป็นเส้นทางที่ตรงเป็นไม้บรรทัดมาเลยนะครับเข้ามาทาง ชายแดนระหว่างลาวกับเวียดนามแล้วก็ขยับจากเวียดนามมาไม่เท่าไหร่นะผมก็ถึงเส้นทางหมายเลข 1ครับแล้วในขณะนี้เนี่ยผมกำลังที่จะเดินทางไปชายแดนเวียดนามกับจีนครับโดยผ่านที่ฮานอยนะ แล้วในขณะนี้เนี่ยเราอยู่บนเส้นทางหมายเลข 1ครับ231 กิโลเมตรก็ถึงกรุงฮานอยแล้วจากนั้นเนี่ยเพียงแค่200กว่ากิโลเมตรเนี่ยนะครับก็จะถึงชายแดน จีนกับเวียดนามนะ ซึ่งผมอยากจะเรียนนะครับว่าเส้นทางหมายเลข 12 นี่นะครับเป็นเส้นทางที่ใช้ขนส่งสินค้าจากไทยเข้าลาวมาเวียดนามแล้วไปจีนหรือจากจีนนะครับเข้าเวียดนามแล้วก็ไปยังลาวแล้วก็เข้าไทยเนี่ยนะเป็นเส้นทางที่สะดวกที่สุดครับในปัจจุบันทุกวันนี้นะแล้วสั้นที่สุดด้วยครับ
ท่านผู้ชมครับการที่สปป.ลาวสามารถเปลี่ยนตัวเองจากการที่เป็น landlocked country หรือประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล ให้กลายมาเป็นจุดเชื่อมต่อกับนานาประเทศ หรือ landlink country เชื่อมโยงอาเซียน รวมไปถึงประเทศยักษ์ใหญ่ใกล้เคียง อย่างจีน และอินเดียได้ ด้วยการสร้างเส้นทางคมนาคมเชื่อมโยงประเทศต่างๆเข้าหากัน เพื่อยกระดับเศรษฐกิจ และความเป็นอยู่ของประชากร โดยมีเส้นทางหลักๆ ได้แก่ เส้นทางระเบียงเศรษฐกิจแนวตะวันออกตะวันตก จากดานังในเวียดนาม ไปสู่อ่าวมอตตมะในประเทศพม่า ซึ่งสามารถเชื่อมไปยังประเทศอินเดีย และตะวันออกกลางต่อได้ เส้นทางระเบียงเศรษฐกิจแนวเหนือใต้ จากกรุงเทพไปยังคุนหมิงในประเทศจีน ซึ่งเส้นทางหลักทั้งหมดนี้นะครับ จะต้องผ่านสปป.ลาวทำให้สปป.ลาวที่เป็น landlocked country จะกลายเป็นจุดศูนย์กลางแห่งการคมนาคม โลจิสติก ที่สำคัญของภูมิภาคนี้เลยล่ะครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้เวลาของรายการเปิดเลนส์ส่องโลกได้หมดลงแล้ว แต่การมาเยือนสปปลาวตะลุยลาวใต้สู่ลาวเหนือของเราและคณะกรรมการที่ปรึกษาด้านต่างประเทศ ของประธานรัฐสภายังไม่หมดเท่านี้ครับ ในครั้งหน้าเราจะไปเยือนเมืองไหนของสปปลาวกันต่อนั้น ต้องติดตามชมกันให้ได้ครับ วันนี้ต้องขอกล่าวคำว่านิทราราตรีสวัสดิ์พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ